ดวงรายสัปดาห์ทั้ง สิบสอง ราศี ราศีไหนดวงรุ่ง พุ่งกลายเป็นเศรษฐี สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาตรวจเช็คดวงชะตารายสัปดาห์ค่ะ ดวงในช่วงวันที่ ยี่สิบ นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะก็ได้นำมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งนะคะในแนวทางการวางแผน และการเตรียมรับมือค่ะกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ช่วงนี้นะคะตามหลักสูตรการดูดวงโหราศาสตร์ไทยนะคะ ที่ได้ทำนายดวงตามหลักการโคจรของดวงดาวนั่นเองค่ะ และแต่ละราศีนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนกันบ้างนะคะ ดวงการเงิน ดวงการงาน ดวงสุขภาพ รวมไปถึงเรื่องความรักและข้อระวังนะคะของทั้ง สิบสอง ราศีจะเป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ มาเริ่มที่ราศีแรกนะคะ ราศีเมษนั่นเองนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ สัญลักษณ์ประจำราศีก็คือแพะหรือแกะค่ะ ที่ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่บนภูผาสูงนะคะ ทำให้เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีค่ะ กวาดสายตามองไปทั่วภูมิภาครอบๆนะคะ รอบๆด้านด้วยความสุข อย่างทรนงค่ะ เป็นคนรักอิสระนะคะ เป็นนักสู้นักเดินทาง มีมุมมองที่กว้างไกลนะคะ มีความกระตือรือร้นใจร้อนเจ้าอารมณ์นะคะ เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะคะ เรามาดูดวงนะคะ ในเรื่องของการเงินกันก่อนเลยค่ะ เรื่องการเงินนะคะ เมื่อราชาแห่งสวรรค์ให้ลาภนะคะ ก็อาจจะทำให้ช่วงนี้นะคะ ได้มีโชคมีลาภอยู่บ้างนะคะ แต่เป็นระยะที่ควรรอบคอบให้มากขึ้น เพราะอยู่ในระยะที่จะสูญเสียได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยเฉพาะจากการถูกโกงนะคะ ถูกแบล็กเมล์ข่มขู่นะคะ ที่จะต้องจำใจให้ไปนะคะ ซึ่งต้องระวังให้มากเป็นพิเศษค่ะ มาดูในเรื่องของการงานนะคะ จะต้องซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาไม่ใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือว่าพลิกลิ้นนะคะ จากหน้ามือเป็นหลังมือจากขาวเป็นดำนะคะ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ที่จะหารายได้เพิ่มนะคะให้มากขึ้น โดยเฉพาะจากการค้าขายการบริการนะคะ หรือเป็นตัวแทนนายหน้านะคะ สำหรับเจ้าของกิจการหรือผู้บริหารค่ะ ก็อย่าประมาทนะคะ ควรระวังลูกน้องพนักงานลูกจ้างคนใกล้ชิดนะคะ อาจจะก่อเรื่องทำให้เดือดร้อนเสียหายได้นะคะ ช่วงนี้ก็อย่าไว้วางใจใครนะคะ เพราะว่าจะทำให้งานเข้านั่นเองค่ะ มาดูในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็ยังอยู่ในระยะที่ควรระวังนะคะ การร่วมกลุ่มทำกิจกรรมหรือว่าสังสรรค์เฮฮาใดๆนะคะ ก็อาจจะถูกมอมเมาด้วยสุรายาเสพติดนะคะ ทำให้เกิดอันตรายขึ้นมาได้ค่ะ มาดูในเรื่องของความรักนะคะ อยู่ในระยะที่ไม่ควรปากไว ทั้งการพูดการเขียนนะคะ ที่เป็นการท้าทายคนรักคู่ครองนะคะ โดยเฉพาะคำว่าเลิกกันเถอะ ขอเลิกนะคะ ประมาณนี้ เพราะว่าเขาหรือเธอนะคะ ก็อาจที่จะรีบตอบรับโดยทันที แล้วก็สำหรับความสัมพันธ์รักนะคะ ที่เพิ่งเริ่มต้น หากยังไม่แน่ใจว่าจะตกลงปลงใจนะคะ กับคนคนนี้หรือเปล่านะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ นี้ก็อย่าประมาทนะคะ ที่จะอยู่ตามลำพังกับคนคนนั้นนะ เพราะอาจจะทำให้ต้องจำใจนะคะ สละโสดก็เป็นได้ค่ะราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ สัญลักษณ์ประจำราศีก็คือวัวตัวผู้ค่ะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ มุทะลุดุดัน มีทิฐิดื้อรั้น ไม่มีใครสามารถที่จะชักจูงให้ทำทำตามคำแนะนำนั้นนี้ได้นะคะ มีความหนักแน่นมั่นคงค่ะ มีความอดทน แล้วก็มีความสงบเสงี่ยมสุขุมนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ อาจจะได้โชคมีลาภนะคะ อย่างที่ไม่ได้คาดฝันไว้ แต่ถ้าคิดจะทุ่มเทลงทุนนะคะ เพื่อจะเสี่ยงโชคเก็งกำไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดก็ตามค่ะ ก็ควรที่จะพิจารณาให้รอบคอบนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์เสี่ยงที่จะสูญเสียมากกว่าค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ งานภารกิจที่ทำอยู่เบื้องหลังจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ จะทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีเงินทองไหลมาเทมา แต่ก็ควรระวังเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสัมพันธ์อย่างลับเฉพาะ โดยเฉพาะการวิ่งเต้นนะคะ หรือการใช้เส้นเพื่อหวังให้ได้นะคะ ช่องทางพิเศษแบบด่วนๆนะคะ ก็ควรตรวจสอบพิจารณาให้รอบคอบ เพราะมีเกณฑ์สูงที่จะทำให้ผิดหวังนะคะ หรือว่าถูกโกงได้ ด้านสุขภาพค่ะ ยังอยู่ในระยะที่ควรระวังการสะสมอาหารในตัวที่มากเกินไปนะคะ คือนอกจากจะทำให้อ้วนแล้วนะคะ ก็ยังจะมีเกณฑ์สูงนะคะ เสี่ยงสูงมากที่จะนำโรคภัยไข้เจ็บมาให้นะคะ เช่น โรคไขมันพอกตับนะคะ หรือว่าคอเลสเตอรอลนั่นเองค่ะ คอเลสเตอรอลสูงนะคะ ในเรื่องของความรักเป็นระยะที่ควรอดทนอดกลั้นนะคะ หากคนรักคู่ครองนะคะกำลังติดเพื่อนเชื่อเพื่อนนะคะ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการแสดงความคิดเห็นที่ขัดแย้งนะคะ การต่อต้านหรือว่าการพูดจาให้ร้าย เพราะอาจจะทำให้เกิดทะเลาะวิวาทกันจนแตกหักก็เป็นได้นะคะ ระวังมากๆเลยในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะคะ แต่สำหรับคนโสดค่ะ การเข้าสังคมสังสรรค์กับมิตรสหายนะคะ หรือการใช้แอปหาคู่ ก็อาจจะทำให้พบรักเจอคนถูกใจนะคะ แต่ก่อนที่จะทุ่มเทนะคะ ทั้งหมดที่มีให้กับเขานะคะ ก็ควรที่จะตรวจสอบให้ดีๆก่อน เพราะว่ามีเกณฑ์สูงที่จะไม่ได้เป็นมิตรนะคะ แต่ว่าจะเป็นมิจฉาชีพเข้ามาแทนค่ะ ราศีเมถุนหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือพี่น้องฝาแฝดค่ะ เป็นคนที่ชอบทำอะไรสองอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ มักจะเป็นผู้ที่มีหลากหลายอารมณ์ค่ะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ก็คือประมาณว่าโกรธง่ายหายเร็วนะคะ แต่ก็เป็นคนที่มีความกระฉับกระเฉงว่องไวนะคะ อารมณ์อาจจะมีแปรปรวนบ้างนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถสูงเลยทีเดียวค่ะ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ที่ผู้ใหญ่จะให้ลาภนะคะ แต่เป็นระยะที่ควรระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ทั้งของตนเองแล้วก็เพื่อคนรักนะคะ เพื่อความเสน่หา ก็อาจจะทำให้สูญเสียเงินจำนวนมากได้ค่ะ ระวังหนักๆก็จะเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ นี้ค่ะด้านการงานนะคะ ทางเลือกมีมากกว่าหนึ่งค่ะ แต่ควรระวังว่าถ้าลังเลโลเลไม่แน่ใจนะคะ ไม่กล้าที่จะตัดสินใจก็อาจจะทำให้โอกาสที่ได้มานะคะ หายไปหมดค่ะ สำหรับมนุษย์เงินเดือนนะคะ ที่กำลังร้อนที่อยากจะเปลี่ยนงานนะคะ ก็ควรพิจารณาให้รอบคอบ เพราะอาจจะกลายเป็นกบเลือกนายนะคะ อาจจะเจอสภาพที่แย่มากกว่าเดิมก็ได้ค่ะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ เป็นระยะที่ควรระวังเหตุเพศภัยจากความสุขที่ได้กินของอร่อยๆนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดการเจ็บป่วยไม่สบายตามมาได้ค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะรักษาความสัมพันธ์รักให้ราบรื่นได้ค่ะ ที่จะไม่เปิดโอกาสนะคะ ให้มีมือที่สามเข้ามาแทรกแซงได้นะคะ ในส่วนของคนโสดนะคะ การเข้าร่วมกิจกรรมเฉพาะกลุ่ม หรือแบบลับเฉพาะก็อาจทำให้พบรักเจอคนจุกถูกใจนะคะ ที่สามารถจะสานความรักสานสัมพันธ์นะคะ พัฒนาความสัมพันธ์จนได้เป็นคู่ครองกันอย่างรวดเร็วค่ะ ราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม สัญลักษณ์ประจำราศีก็คือปูค่ะ เป็นผู้ที่มักชอบการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ เป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี จนบางครั้งขาดความเป็นตัวของตัวเองไปก็ได้นะคะ เข้าทำนองว่าใครจะว่าอะไรนะคะ ก็เชื่อไปหมดค่ะ ใครจะดึงไปไหนก็ไปกับเขาได้นะคะ ส่วนใหญ่มักเป็นคนที่มีความรู้สึกนึกคิดที่รวดเร็วฉับไวนะคะ ไม่ชอบทำอะไรที่ซ้ำซากจำเจค่ะมาดูในเรื่องของการเงินนะคะ ยังอยู่ในระยะที่ดีถึงดีมากๆ ที่จะหารายได้มากยิ่งขึ้น ที่จะได้มีโอกาสเก็บเงินอย่างเป็นกอบเป็นกำนะคะ แต่ถ้าจะเสี่ยงโชคเก็งกำไรก็ควรพิจารณาให้รอบคอบ เพราะอยู่ในระยะที่ยังไม่แน่นอนค่ะ พลิกผันไปมาได้นะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึง ยี่สิบสี่ นี้ก็ควรที่จะระวังให้มากเป็นพิเศษค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ ถ้าจะเสนอแผนงานจากความคิดของตนเอง ความคิดเริ่มสร้างสรรค์ที่แปลกใหม่ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ที่จะได้รับความสนใจได้รับลาภผลสำเร็จนะคะ ตามมาแต่ก็ควรระวังนะคะ ที่จะโดนการลอกเลียนนะคะ หรือนำผลงานของผู้อื่นมาดัดแปลงนะคะ และอ้างอิงว่าเป็นของตนเองนะคะ มีโอกาสที่จะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีได้เช่นเดียวกันค่ะ ระหว่างในเรื่องของการให้คำมั่นสัญญาหรือลงนามใดๆในเอกสารนะคะ เพราะอาจจะเจอเหตุที่ทำให้พลิกผันนะคะ ในเรื่องของสุขภาพค่ะ ยังอยู่ในระยะที่ควรระวังนะคะ คบคนพาล พาลพาไปหาผิดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเสพสุราเสพสารเสพติดใดๆ ก็อาจจะทำให้เจ็บป่วยไม่สบายได้มากกว่าเดิมนะคะด้านความรักนะคะ เงินตรามหาเสน่ห์ฉันกำลังหลงไหลได้ปลื้มนะคะ กับงานเงินที่กรองอยู่ตรงหน้า ก็อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งทะเลาะวิวาทกับคนรักคู่ครองก็เป็นได้ ระวังให้มากเป็นพิเศษในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นี้นะคะ ราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึงวันที่ สิบหก กันยายน สัญลักษณ์ประจำราศีก็คือสิงโตค่ะ มีความคล่องแคล่วว่องไว มีความมุมานะเอาจริงเอาจัง มีลักษณะความเป็นผู้นำค่ะ ชอบวางแผน มีความหยิ่งทะนงนะคะ ทำอะไรรวดเร็วว่องไวนะคะ มีความกระตือรือร้นค่ะ มาดูในเรื่องของการเงินนะคะ หากจะหารายได้เพิ่มเติมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ นี้นะคะ การเดินทางใกล้ไกลไปตามความเชื่อความศรัทธาของตนเองก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ได้โชค มีลาภ มีเงินทองไหลมาเทมานะคะ แต่ก็ควรระวังไว้อย่าประมาทนะคะ อาจจะพบเจอเพื่อนริมทางได้นะคะ อาจจะทำให้หมดตัวก็ได้ค่ะ ด้านการงานนะคะ การจะลงทุนเสนอแผนงานเริ่มงานโครงการใหม่ๆ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนก็จะอยู่ในระยะที่ควรระวังนะคะ ถ้าไฟแรงมากเกินไปก็อาจจะให้มีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจ หรือจะทำให้ถูกเขม่นถูกบีบบังคับนะคะ จนอยู่ไม่ได้ก็เป็นได้ค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ อย่าประมาทในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นะคะ ทั้งจากเหตุเพศภัย การใช้ความเร็ว การกินอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ หรือการทะเลาะวิวาทกับผู้ใดก็อาจจะทำให้เกิดการเจ็บตัว การไม่สบายได้ทั้งสิ้นค่ะ ด้านความรักนะคะ เป็นระยะที่ควรใส่ใจกับการใช้จ่ายของคู่ครองให้มากขึ้น เพราะอาจกำลังอยู่ในอารมณ์หลงผิดหลงเชื่อ ที่จะทำให้สูญเสียเงินจำนวนมากได้ สำหรับคนโสดค่ะ จากงานนะคะ ภารกิจที่กำลังทำอยู่ก็จะเป็นโอกาสให้ได้พบคนรักเจอคนที่ถูกใจนะคะ ที่อาจจะมาร่วมสานสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์กันจนได้เป็นคู่ครองกันค่ะ ราศีกันหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม สัญลักษณ์ประจำราศีก็คือหญิงสาวพรหมจรรย์ค่ะ เป็นคนอ่อนหวานช่างเจรจาแต่บางทีนะคะ ก็เป็นคนที่แหลมคมเฉียบขาดนะคะ เป็นคนใจคอหนักแน่นพอสมควรค่ะ มีความเป็นระเบียบรอบคอบด้วยนะคะ มีความสุขุม เฉลียวฉลาด มีความรู้รอบด้าน รักสันโดษค่ะมาดูในเรื่องของการเงินนะคะ หากจะหารายได้เพิ่มเติมก็อยู่ในระยะที่ยังไม่แน่นอน ที่ไม่ควรจะเชื่อคำพูดคำมั่นสัญญาจากผู้ใดนะคะ เพราะอาจจะเจอการพลิกลิ้นได้นะคะ เปลี่ยนจากขาวเป็นดำนั่นเองนะคะ ต้องระวังให้มากเป็นพิเศษ ด้านการงานค่ะ กิจการงานที่ติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศนะคะ การศึกษาการท่องเที่ยว หรือการจะเขียนนิยายสารคดี ตำราวิชาการโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องอาหารและการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นจะทำให้มีชื่อเสียงมีเงินทองไหลมาเทมานะคะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ หากจะสมัครงานสัมภาษณ์งานในระยะนี้ ก็มีโอกาสสูงมากขึ้นนะคะ ที่จะได้ทำงานนั่นเองค่ะ ด้านสุขภาพนะคะยังอยู่ในระยะที่ไม่ควรประมาทในเรื่องของการเสพสุรา อาจจะทำให้เจ็บป่วยไม่สบายได้ค่ะ ความรักนะคะความสัมพันธ์รักที่เพิ่งเริ่มต้นโดยเฉพาะกับเขาหรือเธอนะคะ ที่รู้จักกันจากสื่อออนไลน์นะคะ ถ้าถูกชักชวนให้ร่วมหุ้นลงทุนนะคะ จะให้เสี่ยงโชคเก็งกำไรหรือจะขอกู้ยืมเงินก็ตามค่ะ ควรที่จะพิจารณาให้รอบคอบนะคะ เพราะมีเกณฑ์สูงที่เขาคนนั้นนะคะ จะเป็นนักเสี่ยงโชคที่เข้ามาเพื่อให้เราหมดตัวได้นะคะ ราศีตุลหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สัญลักษณ์ประจำราศีก็คือคนถือตาชั่งค่ะ เป็นคนที่มี ความรักความยุติธรรมนะคะ เที่ยงตรงตามสัญลักษณ์ของราศีรักความถูกต้องนะคะ อาจจะเป็นนิสัยนะคะ โกรธง่ายหายเร็วบ้างนะคะ แล้วก็มีความเป็นคนเจ้าอารมณ์ ชอบการเคลื่อนไหว ไม่หยุดนิ่ง เป็นคนที่อ่อนโยนไม่แข็งกระด้างค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ที่มาติดต่อสัมพันธ์ด้วย ถึงจะมีโอกาสหารายได้ว่าจะได้มากหรือน้อยแค่ไหนนะคะ อย่าประมาทค่ะ เงินทองของมีค่าอาจจะสูญหายหรือว่าถูกฉกชิงวิ่งราวถูกปล้นได้นะคะ ด้านการงานค่ะ การค้าขายบริการตัวแทนนายหน้าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ที่จะมีโอกาสทำให้เงินทองไหลมาเทมา แต่ก็ควรระวังนะคะ ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินนะคะ ก็มีโอกาสที่จะถูกใส่ร้ายป้ายสีได้ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงได้ค่ะให้ระวังในเรื่องของการที่จะต้องเซ็นสัญญาลงนามในเอกสารสำคัญ ก็ควรตรวจสอบให้ละเอียดเพราะอาจจะมีนัยยะซ่อนเร้นนะคะ ที่จะทำให้เสียรู้เสียเปรียบได้ เรื่องของสุขภาพค่ะยังอยู่ในระยะที่ควรใส่ใจดูแลตนเองให้มากเป็นพิเศษควรหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดเผ็ดร้อนรวมถึงสุราด้วยนะคะด้านความรักค่ะเป็นสัปดาห์ที่ควรหลีกเลี่ยงการแสดงความคิดเห็นที่ขัดแย้งกับคนรักคู่ครองโดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะเพราะอาจจะทำให้ทะเลาะวิวาทกันรุนแรงจนถึงแตกหักได้นะคะช่วงนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ก็ควรระวังให้มากเป็นพิเศษด้วยสำหรับคนโสดค่ะถ้ายังไม่อยากสละโสดก็ควรระวังเพศตรงข้ามที่เข้ามาติดพันในช่วงนี้นะคะเพราะอาจจะทำให้ใจอ่อนนะคะสูญเสียเงินทองของมีค่าเพิ่มด้วยนะคะราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมสัญลักษณ์ประจำราศีคือแมงป่องค่ะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงทำอะไรจริงจังไม่จับจดนะคะมีทิฐิมานะแรงกล้ามีนิสัยหวาดระแวงเก็บความรู้สึกนึกคิดได้เก่งค่ะในเรื่องของการเงินนะคะถ้าคิดจะเสี่ยงโชคเก็งกำไรหรือจะร่วมหุ้นลงทุนกับผู้ใดจะให้เงินกู้ยืมกับมิตรสหายก็ให้ระวังค่ะอย่าประมาทนะคะเพราะมีเกณฑ์เสี่ยงที่จะสูญเสียมากกว่านะคะโดยเฉพาะการถูกโกงค่ะด้านการงานนะคะการติดต่อสัมพันธ์สื่อสารกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาอย่างตรงไปตรงมาแสดงความซื่อสัตย์จริงใจให้เห็นเด่นชัดนะคะถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่จะทำให้งานแล้วก็ภารกิจที่เราคาดหวังไว้สำเร็จอย่างที่คาดหวังค่ะถ้าเป็นเจ้าของกิจการนะคะก็ให้ระวังนะคะพนักงานลูกจ้างอาจก่อเรื่องทำให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายได้สุขภาพครอบครัวนะคะยังอยู่ในระยะที่ควรใส่ใจดูแลบุตรธิดาให้มากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการคบเพื่อนเพราะอาจจะเกิดเหตุเพศภัยขึ้นได้ค่ะความรักนะคะ เริ่มต้นระยะที่คนรักคู่ครองนะคะมีเสน่ห์รัดรึงใจที่ไม่ควรประมาทที่จะเปิดโอกาสให้เพศตรงข้ามอื่นใดเข้ามาชิดใกล้ค่ะถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่รักษาความสัมพันธ์รักให้ราบรื่นไว้ได้นะคะแต่สำหรับคนโสดการเข้าสังคมสังสรรค์กับมิตรสหายหรือการใช้แอปหาคู่นะคะก็อาจจะทำให้เจอคนที่คิดว่าใช่แต่ให้ยั้งใจสักนิดค่ะก่อนคิดจะจริงจังนะคะเพราะว่าอาจจะเจอผู้ที่เข้ามาหวังกอบโกยมากกว่าค่ะราศีธนูหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สัญลักษณ์ประจำราศีก็คือคนยิงธนูค่ะ เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตทำตามเป้าหมายที่วางไว้ จะชอบการผจญภัยมักมีแนวคิดหรืออุดมคติ มีความสามารถในเชิงความคิดที่ว่องไวค่ะ เฉลียวฉลาดมีมาดูในเรื่องของการเงินนะคะจากงานภารกิจที่กำลังทำค่ะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เงินทองไหลมาเทมาได้อย่างง่ายดายนะคะแต่ถ้าคิดจะรวยทางลัดนะคะก็ให้ตรวจสอบข้อมูลให้ดีๆค่ะเพราะมีโอกาสที่จะพลิกผันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาค่ะเรื่องของการงานนะคะการค้าขายงานบริหารไม่ว่าจะเป็นตัวแทนนายหน้าโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับที่ดินสิ่งปลูกสร้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะจะทำให้ สำเร็จตามที่คาดหวังอย่างรวดเร็วนะคะ แต่สำหรับมนุษย์เงินเดือนเป็นระยะที่รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีควรหลีกเลี่ยงการขัดแย้งการปะทะนะคะ กับผู้ใหญ่ทั้งหลายอาจก่อให้เกิดศัตรูได้ค่ะ ครอบครัวนะคะ สุขภาพยังอยู่ในระยะควรหลีกเลี่ยงที่จะขัดแย้งกับคนในครอบครัวนะคะ หลีกเลี่ยงที่จะใช้คำพูดก้าวร้าวรุนแรงใดๆนะคะ ให้ระวังไว้เป็นพิเศษ ด้านความรักค่ะ ก้นถึงฟากปากถึงข้าวนะคะ บริการด้วยรักทั้งจากเรื่องการดูแลเรื่องอาหารการกินรวมถึงเรื่องการเสนอสนองการมีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะรักษาความสัมพันธ์รักให้ราบรื่นและโรแมนติกมากขึ้นค่ะสำหรับคนโสดนะคะ ทั้งเขาและเธอที่พึงพอใจค่ะ การให้ความช่วยเหลือดูแลอย่างสม่ำเสมอ ถึงจะมีโอกาสพิจิตพิชิตใจเขาได้ค่ะ ราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สัญลักษณ์ประจำราศีก็คือมังกรทะเลค่ะ เป็นนักต่อสู้ที่รักการต่อสู้นะคะ แต่ว่ามีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีความอดทนนะคะมีความรักสันโดษเป็นผู้ที่กระตือรือร้นนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ รายได้รายจ่ายหมุนเวียนได้ตามปกตินะคะ แต่ถ้าจะเสี่ยงโชคเก็งกำไรก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ก็เป็นระยะที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ การที่ทำให้ญาติสนิทมิตรสหาย มากู้ยืมเงินนะคะ หรือการติดตามทวงถามเพราะมีเกณฑ์สูงที่จะไม่ได้มากกว่าค่ะ เรื่องของการงานนะคะ ควรพิจารณาให้รอบคอบ การที่จะเจรจาต่อรองในเรื่องของธุรกิจ หรือการที่จะต้องให้คำมั่นสัญญาลงนามในเอกสารสำคัญค่ะ เพราะอยู่ในระยะที่จะเจอการพลิกลิ้นค่ะ เชื่อถือไม่ได้จากผู้ที่เข้ามาติดต่อสัมพันธ์ด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับมนุษย์เงินเดือนนะคะ ก็ยังอยู่ในระยะที่ควรหลีกเลี่ยงการร่วมวงนินทาปาร์ตี้นะคะ กับเพื่อนร่วมงานหรือว่าในสังคมสื่อออนไลน์ เพราะอาจจะทำให้เดือดร้อนได้ ด้านสุขภาพนะคะ ยังอยู่ในระยะที่ควรระวังค่ะ หรือว่าการหลีกเลี่ยงการเสพสุราสารเสพติดใดๆนะคะ การมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกันให้ดีพอก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้นะคะ ด้านความรักค่ะ การเข้าสังคมนะคะ การสมาคมกับมิตรสหายให้มากขึ้นก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ที่จะทำให้คนโสดได้พบรักได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ อาจจะร่วมสานรักพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปค่ะ ราศีกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ สัญลักษณ์ประจำราศีก็คือคนแบกหม้อน้ำนะคะ มีลักษณะเป็นคนที่ระมัดระวังระแวดระวังตัวอยู่เสมอค่ะ มีความคิดอ่านที่ลึกซึ้งนะคะ เป็นคนที่มีระเบียบเรียบร้อย ชอบคิดอะไรได้ใหม่ๆทำให้เกิดประโยชน์ค่ะ โกรธง่ายหายเร็วนะคะ เป็นคนที่ขี้งอนบางครั้งนะคะ ก็เป็นคนที่เจ้าอารมณ์ค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ อยู่ในระยะผู้ใหญ่ให้ลาภที่จะทำให้มีรายได้มากขึ้นค่ะ อย่างต่อเนื่องแล้วก็ยาวนาน ควรระวังในเรื่องของการเสี่ยงโชคเก็งกำไรนะคะ เพราะระยะนี้เป็นระยะที่ไม่แน่นอนอาจจะทำให้เสียจนหมดตัวได้ ด้านการงานค่ะ ถ้าจะซื้อจะขายที่ดินสิ่งปลูกสร้างหรือจัดการทรัพย์สินใดๆ จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ที่จะสำเร็จได้ตามการคาดหวังนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการติดต่อสัมพันธ์การสื่อสารที่ไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะทำให้เข้าใจผิดคลาดเคลื่อนกันไปได้นะคะ ภารกิจที่กำลังทำอยู่ก็จะทำให้เกิดความล่าช้าเสียหายค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ ยังควรระวังในเรื่องของการเสพสุราสิ่งเสพติดนะคะ การมีเพศสัมพันธ์ฟุ่มเฟือยโดยที่ไม่ได้ป้องกันให้ดีก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเดือดร้อนตามมาได้ ด้านความรักค่ะ จากการงานนะคะ ภารกิจที่กำลังทำอยู่อาจจะทำให้คนโสดพบรักนะคะ เจอคนถูกใจ แต่ว่าเขาและเธอคนนั้นนะคะ จะเป็นเจ้านายหรือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาของเราค่ะ ก่อนที่จะตกลงปลงใจก็ควรจะตรวจสอบพิจารณาให้รอบคอบนะคะ เพราะอาจจะเจอคนที่เจ้าชู้หลายใจเข้ามาก็ได้ค่ะ ราศีมีนหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคมถึงวันที่ สิบสอง เมษายน สัญลักษณ์ประจำราศีก็คือปลาสองตัวว่ายน้ำสวนทางกัน เลยเป็นคนสองจิตสองใจตัดสินใจอะไรไม่ค่อยเด็ดขาด ยังมีความสับสนทางความคิดและการกระทำ มักทำอะไรที่ขัดแย้งกันค่ะ มีอารมณ์อ่อนไหวนะคะ แต่เป็นคนที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมแล้วก็เล่ห์ไนอะไร เป็นราศีที่ค่อนข้างจะอ่านใจยากค่ะเรื่องของการเงินนะคะ ต้องรอบคอบให้มากขึ้น เพราะอยู่ในระยะที่จะพลาดเสียรู้เสียโอกาสมากขึ้น โดยเฉพาะจากการติดต่อสัมพันธ์สื่อสารค่ะ กับคนที่ลิ้นสองแฉกเชื่อถือไม่ได้ ก็อาจจะถูกล่อลวงนะคะ หรือว่าโน้มน้าวใจทำให้หมดตัวได้ต้องระวังให้มากเป็นพิเศษค่ะด้านการงานนะคะ กิจการงานที่เกี่ยวข้องกับการเรียน หนังสือ ตำราวิชาหรือเป็นอุปกรณ์สื่อการสอนจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ที่จะทำให้เจริญรุ่งเรืองอย่างมั่นคงแล้วก็ยาวนาน แต่ว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ถ้าจะเดินทางหรือว่ามีนัดสำคัญก็อย่าประมาทค่ะ เหตุและเพศภัยที่อาจจะทำให้เกิดความล่าช้าหรือผิดนัดได้นะคะ เรื่องของสุขภาพยังอยู่ในระยะที่ควรระวังเรื่องของการเสพสุราสิ่งมึนเมาอาจจะทำให้เจ็บป่วยไม่สบายได้ค่ะ ด้านความรักนะคะ เงินทองของบาดใจหากกำลังสงสัย หวาดระแวงก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการใช้คำพูด การเขียนที่รุนแรงก้าวร้าวต่อคู่ครองนะคะ เพราะอาจจะทำให้ทะเลาะวิวาทกันรุนแรงจนถึงขั้นแตกหักกันไปเลยก็ได้สำหรับคนโสดค่ะ จากแหล่งบันเทิงเริงรมนะคะ อาจจะทำให้พบรักเจอคนที่ถูกใจนะคะ หากเปย์เต็มที่เขาและเธอก็พร้อมที่จะตามติดมาอย่างที่ไม่ยอมห่างกันเลยค่ะ